ในสนามแข่ง Formula วัน อาวุธที่ทรงพลังที่สุดเนี่ยอาจจะไม่ใช่เครื่องยนต์ที่แรงที่สุดหรือแอโรไดนามิกที่ล้ำยุคที่สุดนะครับแต่มันคือจุดสัมผัสเพียงหนึ่งเดียวระหว่างรถแข่งกับพื้นโลกแผ่นยางสีดำเพียงสี่ชนิดนี้ที่กุมชะตากรรมของชัยชนะและความพ่ายแพ้ของนักแข่งไว้ทั้งหมดเอาละครับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆเข้าไปในห้องแลบ F1 กันสักหน่อยเนาะแต่ก่อนจะเริ่มกันอีกเช่นเคยครับปุ่มไลค์กับ sub อยู่ใกล้ๆกดเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ง่ายๆนะครับ ในสนามแข่งที่แห้งสนิทนะครับจะมีอาวุธให้เลือกใช้อยู่สามชนิดซึ่งยางเหล่านี้จะไม่มีดอกยางเลยแม้แต่น้อยครับมันก็เพื่อให้หน้ายางเนี่ยสัมผัสกับพื้น track ได้มากที่สุดก็เพื่อที่จะได้สร้างแรงยึดเกาะหรือ grip ได้อย่างมหาศาลนี่คือคลังอาวุธลับของยางทางเรียบครับโดยแต่ละยางเนี่ยก็จะมีสีเพื่อแยกประเภทของมันอย่างชัดเจนเนาะเริ่มกันที่ยางซอฟท์สีแดงครับนี่คือยางที่นิ่มที่สุดและเร็วที่สุดมันให้แรงยึดเกาะมหาศาลทำให้รถเนี่ยเข้าโค้งได้ด้วยความเร็วสูงสุดแต่ข้อเสียของมันก็คือความทนทานครับด้วยความที่มันนิ่มเนี่ยมันจึงเสื่อมสภาพและหมดสภาพเร็วกว่าใครเพื่อนเลยแหละครับส่วนเจ้ายางสีเหลืองอันนี้เขาเรียกว่ายางมีเดียมครับนี่คือยางที่สมดุลที่สุดเป็นจุดลงตัวที่สมบูรณ์แบบระหว่างความเร็วและความทนทานมันอาจจะไม่เร็วเท่า soft และไม่ทนทานเท่า hard แต่มันทำงานได้ดีในทุกสถานการณ์ครับนี่คือยางที่ทีมส่วนใหญ่เนี่ยเลือกใช้เป็นแกนหลักในการวางแผนกลยุทธ์แล้วก็อาวุธลับทางเรียบอย่างสุดท้ายคือยางฮาร์ดที่มีแถบสีขาวครับนี่คือยางที่แข็งและทนทานที่สุดในคลังอาวุธนี้มันอาจจะเป็นยางที่ยึดเกาะน้อยที่สุดและทำความเร็วได้ช้าที่สุดในรอบ qualify แต่จุดแข็งของมันก็คือการรักษาสภาพได้ยาวนานที่สุดมันถูกสร้างมาเพื่อความทนทานและวิ่งไปให้ได้ไกลที่สุดโดยที่ไม่ต้องหยุดพักมันคืออาวุธเด็ดสำหรับทีมที่จะต้องการเข้า pit ให้น้อยครั้งที่สุดครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ฝนตกลงมากองทัพยางทางเรียบจะไร้ประโยชน์ทันทีครับและสนามรบเนี่ยก็จะถูกส่งต่อให้กับหน่วยรบพิเศษอีกสองชนิดที่ออกแบบมาเพื่อต่อสู้กับน้ำโดยเฉพาะนักรบสายฝนโปรยยาง Intermediate สีเขียวนี่คือยางสำหรับสภาพอากาศที่คาดเดายากที่สุดสนามที่มันกำลังเริ่มเปียกหรือกำลังจะแห้งเนี่ยถือว่าตอบโจทย์ที่สุดครับมันมีร่องตื้นๆบนหน้ายางที่ถูกออกแบบมาเพื่อรีดน้ำออกจากพื้นผิวแต่ก็ยังมีพื้นที่หน้ายางเรียบๆเหลือพอที่จะสร้างแรงยึดเกาะในสนามที่มันไม่ได้เปียกโชกเกินไปมันคือยางที่สารพัดประโยชน์ที่สุดในสถานการณ์ที่อากาศไม่เป็นใจครับและนี่คืออาวุธขั้นสุดยอดสำหรับการต่อสู้พายุฝนยาง Full Wet สีน้ำเงินครับโดยมันจะมีร่องที่ลึกและใหญ่ที่สุดมันถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจเดียวเท่านั้นคือการรีดน้ำให้ได้มากที่สุดเพื่อป้องกันอาการรถเหินน้ำที่อันตรายถึงชีวิตและความสามารถของมันก็น่าทึ่งมากครับที่ความเร็วสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงยาง Full Wet เส้นเดียวสามารถรีดน้ำออกจากพื้นได้มากถึงแปดสิบห้าลิตรต่อวินาทีพูดง่ายๆคือยางสี่เส้นเนี่ยสามารถสูบน้ำออกจากสระว่ายน้ำเด็กได้ในเวลาเพียงแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นเองครับแล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเราถึงเห็นทีมงานเนี่ยเอาผ้าห่มไฟฟ้ามาห่มยางเอาไว้ก่อนแข่งนั่นก็เพราะว่ายางของ F1 เนี่ยไม่ใช่แค่ยางธรรมดาครับแต่มันคือสารประกอบทางเคมีที่ซับซ้อนและมันจะทำงานได้ดีที่สุดในหน้าต่างอุณหภูมิที่แคบมากๆเท่านั้นซึ่งสำหรับยางทางเรียบจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่ง หนึ่งร้อยสิบ องศาเซลเซียส เมื่ออยู่ในอุณหภูมินี้เนื้อยางจะอยู่ในสภาวะที่เกือบจะเป็นของเหลว ให้นึกภาพหมากฝรั่งที่โดนความร้อนครับ มันจะเหนียวและหนึบซึ่งทำให้มันเกาะติดกับพื้นถนนและสร้างแรงยึดเกาะทางกลไกได้อย่างมหาศาลเลยเลยครับ ดังนั้นภารกิจที่สำคัญที่สุดของนักขับในสนาม คือการเลี้ยงยางให้อยู่ใน Goldilocks Zone หรือโซนอุณหภูมิที่สมบูรณ์แบบให้ได้นานที่สุด และก่อนจะไปกันต่อจริงๆแล้วยางสีแดงเหลืองขาวที่เราเห็นในแต่ละสนามเนี่ยมันไม่ใช่ยางตัวเดียวกันนะครับตระกูลยาง slick เนี่ยจะมีหลาย compound เรียงจากแข็งสุด ซี หนึ่ง ไปนิ่มสุดที่ ซี ห้า อันนี้ก็แล้วแต่สนาม ซึ่งมันก็มี ซี ศูนย์ กับ ซี หก ด้วยนะ แต่เพื่อนๆไม่ต้องลงไป deep ขนาดนั้นก็ได้ครับ แค่รู้ว่ามียางชนิดไหนบ้าง แล้วมันต่างกันแค่ไหนในแต่ละสีก็พอ ทีนี้เรามาพูดถึงยางหมดหรือการสึกหรอกับการเสื่อมสภาพบ้างดีกว่าครับ ในการต่อสู้เพื่อรักษายางเนี่ยนักขับจะต้องเผชิญหน้ากับศัตรูสองชนิดที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เริ่มกันที่การสึกหรอ นี่คือศัตรูที่มองเห็นได้ง่ายที่สุดครับ มันคือการที่เนื้อยางสึกและหลุดออกจากล้อไปเรื่อยๆในทุกๆโค้ง เหมือนกับยางลบที่ค่อยๆเล็กลงทุกครั้งที่เราใช้อะครับ การสึกหรอเป็นสิ่งที่คาดเดาได้และจัดการได้ไม่ยากเย็นนะครับ ส่วนการเสื่อมสภาพจะเรียกว่ามันคือนักฆ่าเงียบและเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดเลยก็ว่าได้ มันไม่ใช่การที่เนื้อยางหายไป แต่เป็นการที่โครงสร้างทางเคมีของยางเสื่อมสภาพลงเพราะโดนความร้อนซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนกับสเต็กชั้นดีที่ถึงแม้จะชิ้นเท่าเดิม แต่ถ้าคุณย่างมันนานเกินไปเนี่ยมันก็จะเหนียวและแข็ง ยาง F1 ก็เช่นกัน ถึงจะมีเนื้อยางเหลือเยอะ แต่ถ้ามันเสื่อมสภาพไปแล้วแรงยึดเกาะก็จะหายไปเลยครับ และเมื่อการเสื่อมสภาพของยางดำเนินไปถึงขีดสุด มันก็จะนำไปสู่ปรากฏการณ์ที่นักขับทุกคนกลัวที่สุด มันไม่ใช่การค่อยๆช้าลง แต่มันคือการร่วงหล่นจากหน้าผาในทันที จากรอบที่แล้วยังทำเวลาได้ดีเนี่ยในรอบต่อมาความเร็วอาจจะหายไป สองถึงสาม วินาทีดื้อๆเลยก็ได้ นี่คือวินาทีที่เราจะได้ยินนักขับตะโกนใส่ทีมทางวิทยุว่ายางผมหมดแล้วครับจานหลังจากที่เราเข้าใจวิทยาศาสตร์เบื้องหลังยาง F1 แล้วคำถามต่อไปคือแล้วทีมต่างๆเนี่ยใช้อาวุธเหล่านี้ในสนามรบได้อย่างอิสระแค่ไหนกันล่ะคำตอบคือก็ใช้ได้ไม่อิสระเลยครับเพราะทุกการเคลื่อนไหวของพวกเขาเนี่ยถูกควบคุมโดย เอฟ ไอ เอ คือก่อนหน้านี้มันเคยมีสงครามยางรถยนต์เกิดขึ้น และก็เพื่อที่จะได้ควบคุมค่าใช้จ่าย F1 ในปัจจุบันจึงมีผู้ผลิตยางอย่างเป็นทางการเพียงเจ้าเดียวเท่านั้นนั่นก็คือ Pirelli ทุกทีมต้องใช้ยางสเปคเดียวกันทั้งหมดไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบในเรื่องนี้ การต่อสู้จึงย้ายจากการสร้างยางที่ดีกว่า มาเป็นการใช้ยางที่มีอยู่ให้ฉลาดกว่านั่นเอง แล้วในแต่ละสุดสัปดาห์การแข่งขันเนี่ยแต่ละทีมไม่ได้มียางให้ใช้แบบบุฟเฟ่นะครับแต่พวกเขาจะได้รับโควต้ายาง slick มาอย่างจำกัดเพียงแค่ สิบสาม ชุดต่อนักขับ หนึ่ง คนเท่านั้น โดย Pirelli จะเป็นผู้กำหนดให้เลยว่าใน สิบสาม ชุดนั้นเนี่ยจะประกอบไปด้วยยางฮาร์ด สอง ชุด ยางมีเดียม สาม ชุด และซอฟต์อีก แปด ชุด ยางทั้ง สิบสาม ชุดนี้ทีมจะต้องบริหารจัดการใช้ให้ดีที่สุดตลอดทั้ง สาม วัน ตั้งแต่รอบซ้อมเอ่ยรอบ qualify ไปจนถึงวันแข่งขันจริง การใช้ยางซอฟต์เยอะเกินไปในรอบซ้อมเนี่ยอาจจะหมายความว่าคุณไม่มียางชุดที่ดีที่สุดเหลือไว้ใช้ในวันแข่งจริงก็ได้ครับ เพราะมันยังมีเรื่องของกฎในการคืนยางที่จะต้องคืนยางทั้งหมด หก ชุดก่อนวันแข่งจริง กฎนี้เนี่ยมันบีบให้ทีมจะต้องใช้ยางในรอบซ้อมครับ ไม่อย่างนั้นทีมใหญ่ๆที่มั่นใจในรถของตัวเอง ก็จะประหยัดยางใหม่ๆเอาไว้ทั้งหมดไว้ใช้ในวัน qualify และวันแข่งอย่างเดียวทำให้รอบซ้อมเนี่ยมันน่าเบื่อและทำให้ดูเหมือนไม่มีรถวิ่งจริงๆครับ นั่นหมายความว่าในช่วง qualify และวันแข่งจริง นักขับแต่ละคนจะเหลือยาง slick ให้ใช้งานเพียงแค่ เจ็ด ชุดเท่านั้นครับ ซึ่งทีมเนี่ยก็สามารถเลือกได้ว่าจะคืนชุดไหนและเก็บชุดไหนเผื่อเอาไว้นั่นเอง นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมียางสำหรับวันที่สภาพฟ้าฝนไม่เป็นใจก็คือ Intermediate ห้า ชุดและ Full Wet อีก สอง ชุดที่เตรียมแยกเอาไว้ต่างหาก ส่วนกฎเหล็กในวันแข่งจริงที่สำคัญที่สุดก็คือในการแข่งขันที่อากาศแจ่มใสเนี่ยนักขับทุกคนจะต้องใช้ยาง slick อย่างน้อย สอง สีหรือ สอง compound ที่แตกต่างกันเสมอครับ นี่คือกฎที่บังคับให้ทุกทีมเนี่ยจะต้องวางแผนเข้า pit อย่างน้อย หนึ่ง ครั้ง คือคุณไม่สามารถใช้ยางมีเดียมชุดเดียววิ่งยาวทั้ง race ได้ คุณต้องเปลี่ยนไปใช้ hard หรือ soft ด้วยนั่นเอง แต่ถ้าวันไหนที่มี sprint race เนี่ยกฎก็จะถูกปรับเปลี่ยนไปเล็กน้อยเพื่อให้เกมสนุกขึ้นแล้วแต่ละสนามนะ sprint race ก็คือ mini race ที่แข่งกันในระยะสั้นๆนั่นแหละครับ โดยจะได้โควต้าเหลือแค่ สิบสอง ชุด และก็ถูกบังคับให้คืนแค่ หนึ่ง ชุดเท่านั้น เพราะว่าใน sprint qualify ก็จะมีการกำหนดในการใช้ยางของแต่ละรอบแล้วแต่สนามนั้นๆครับ แล้วก็วันไหนที่เป็น wet race ฟ้าฝนพิโรธเนี่ยนักขับไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ยาง สอง สีครับ จะใช้ inter หรือ full wet ตลอดทั้ง race โดยไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนไปใช้ยาง slick เลยก็ได้ ถ้ายางมันไม่พังไว้ซะก่อนนะนะ แผนการที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกก็อาจจะเป็นเพียงแค่กระดาษเปล่า หากปราศจากนักขับที่ยอดเยี่ยมครับศิลปะการขับรถให้เร็วที่สุดโดยที่ทรมานยางให้น้อยที่สุด มันไม่ใช่แค่การขับตามลาย แต่มันคือการสื่อสารกับยางตลอดเวลา เออ แล้วมันก็ไม่ใช่ว่าให้เราไปนั่งคุยกับยางนะครับแบบเฮ้ยมึงไหวเปล่านี่ไม่ใช่นะครับ หัวใจของการจัดการยางคือการลดการสไลด์ให้เหลือน้อยที่สุด ทุกครั้งที่รถเสียอาการล้อล็อกหรือท้ายปัดเนี่ยมันคือการที่เนื้อยางถูกขูดกับพื้นถนนอย่างรุนแรงทำให้เกิดความร้อนมหาศาลและเป็นการทำลายยางโดยตรง แล้วก็ยังมีเทคนิคที่นักขับใช้กันบ่อยๆนะครับผมในทางตรงยาวเนี่ยแทนที่จะเหยียบคันเร่งจนสุดแล้วกระทืบเบรกอย่างรุนแรงในหน้าโค้งนักขับจะใช้วิธียกคันเร่งขึ้นเล็กน้อยก่อนถึงจุดเบรกแล้วก็ปล่อยให้แรงต้านอากาศเนี่ยช่วยชะลอรถลง วิธีนี้ไม่เพียงแต่จะช่วยประหยัดน้ำมัน แต่มันยังช่วยลดภาระและความร้อนที่เกิดขึ้นกับยางในจังหวะเบรกได้อย่างมหาศาลอีกด้วยครับเมื่อมองดูยาง F1 เราอาจจะเห็นแค่วงล้อยางสีดำธรรมดา แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างในนั้นมันคือผลึกของวิทยาศาสตร์ในห้องแลบประวัติศาสตร์ของสงครามที่ดุเดือดกฎที่ซับซ้อนแผนการที่วางไว้ต่างๆ และที่สำคัญที่สุดคือศิลปะและสัญชาตญาณของนักขับผู้ต้องสื่อสารกับมันในทุกเสี้ยววินาทีครับเพราะสุดท้ายแล้วชัยชนะในฟอร์มูล่าวันอาจจะไม่ได้ตัดสินกันที่ความแรงของเครื่องยนต์แต่วัดกันที่ว่าใครเข้าใจภาษาของอาวุธที่ทรงพลังที่สุดชิ้นนี้ได้ดีกว่ากัน เท่านั้นเอง